ก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ วันนี้เอารถออกมาเติมน้ำมันเฉยๆนะครับ ก่อนจะ จอดยาวๆ <laughs> แต่ว่า ซื้อ เก้าห้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ดูตังค์กัน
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 หกสิบบาทได้ไหมครับ
หกสิบบาท
ได้
โอเค หกสิบบาท
เติมเก้าอะไร
เก้าห้าครับ
เก้าห้านะ
ครับ อ่า พอดีซื้อมาม่าปลากระป๋องตุนไว้หมดแล้ว <laughs> ลิตรเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย สี่สิบเอ็ดอืม
เจ็ดบาท
แฮ่ ได้ข่าวว่า Esso เขาขายให้บางจากแล้วเหรอครับ
ยังเป็นบางจากพี่แต่น้ำมันยังเป็น Esso อยู่
อ๋อ แต่ว่าสูตรน้ำมันก็ของบางจาก
โรงกลั่นเดียวกันพี่
อ๋อ เกลี้ยงเลยตัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่
ครับ <laughs> ก็ ไม่รู้ว่า สูตรน้ำมันจะเป็นของ Esso เดิมหรือว่าจะ ใช้สูตรของบางจากนะครับผม แต่เมื่อกี้ เหมือนน้องเขาบอกว่า เป็นโรงกลั่นเดียวกันนะ แต่ <laughs> เราก็แต่ที่ผมได้ยินข่าวมา จะเป็นเปลี่ยนเป็นบางจากหมดเลย ทั้งสูตรน้ำมันทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ สาวก Esso ก็คง ทำใจนะครับ <laughs> ก็ ปั๊มมีให้เลือกใช้น้อยลง อืม คิดเอาแล้วกันครับ สวัสดีครับ